8:19 นาทีท่านผู้ชมครับตัวเลขวันนี้แจ้งสั้นๆกันละกันว่าเสียชีวิตยังเกินกว่า30คนนะครับ32ราย
ค่ะส่วนผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะที่บวกเพิ่มเข้ามาคือ 1,902 คนค่ะ
เมื่อวานนี้รองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลถูกถามว่าตัวเลข3ตัวที่มันเพิ่มคือผู้ป่วยหนักผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจและผู้เสียชีวิตเพิ่ม จะปรับมาตรการให้เข้มข้นขึ้นไหม คุณอนุทินบอกไม่มีความจำเป็นนะครับในแง่ที่ เรามีวัคซีนที่เป็นภูมิคุ้มกันพอสมควรเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะคือบอกว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้เกินกว่าที่คาดและปัจจุบันก็มีวัคซีน booster นะคะทำให้ไม่มีอาการหนักกันมากขึ้นยกเว้นมาจากโรคอื่น
ถึงแม้ว่าจะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีก2เดือนเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะพรกฉุกเฉิน
เหตุผลของการต่ออายุเนี่ยในกฤษฎีกาที่ประกาศออกมาเป็นยังไง
บอกว่าโควิดกลับมาระบาดค่ะสายพันธุ์ BA4 กับ BA5 หลบหลีกภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นและวัคซีนเข็มกระตุ้นยังไม่ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยง
อ้าวท่านผู้ชมอีก2เดือน นี่ต่อครั้งที่19แล้วนะ
สิงหากันยานะคะต่อเดือน
และมาดูความคืบหน้าแจ้งท่านผู้ชมชายวัย48ปีที่เป็นโรคประจำตัวคือไตระยะ3ต้องฟอกไต3ครั้งต่อสัปดาห์ และยังเป็นเบาหวานเป็นความดันขาข้างซ้ายขาด ที่ขอความช่วยเหลือ แล้วเส้นได้ก็ประสาน ล่าสุดเข้าไปรักษาตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์แล้วนะครับหลังจากทีแรก โรงพยาบาลบอกให้มาเองให้มาตรวจ
ค่ะ
หลังจากนำเสนอข่าวไปเมื่อวาน
สปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติลงพื้นที่นะคะแล้วก็สอบถามไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ป่วยค่ะ คือผู้ป่วยต้องฟอกไตด้วยแล้วอาการเริ่มทรุดออกซิเจนตกอ่อนเพลียกินข้าวไม่ได้คุณหมอก็พิจารณารับรักษาตัวตาม ในโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ
ท่านผู้ชม